สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับไออีกแล้วนะคะ ซึ่งไอก็ได้ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันแบบป่วยๆนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากเนอะทุกคน ไอก็จะพามากินนี่เลย เป็นเสาวรสนะคะ เรามากินไล่หวัดกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ โอเค มากินกันเพื่อนๆ นี่ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ใส่ไป แล้วก็คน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 นะทุกคน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะทุกคน พอดีป่วยนะคะ รสชาติมันเปรี้ยวนะทุกคน เพื่อนๆคงจะเคยกินกันนะคะ เม็ดมันเคี้ยวได้นะ ช่วงนี้ก็มีหลายอย่างมากเลยนะทุกคนที่อยากจะแบบมาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แต่ป่วย ต้องรอไปก่อนนะทุกคน เพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยลอง ไปลองหามากินนะเพื่อนๆ นี่นะเปรี้ยว มันเปรี้ยวแบบไม่ได้เปรี้ยวโดดนะทุกคน เปรี้ยวแบบนัวๆ บางคนก็กินกับน้ำปลานะ แต่นี่ไอก็แบบใส่พริกเกลือแล้วก็พริกอะไรพวกนี้นะ เปรี้ยว นี่นะทุกคน อุ้ย เพื่อนๆเห็นไหม เป็นแบบนี้เนาะ เปรี้ยว เติมวิตามินซีให้ร่างกายทุกคน ไปหาหมอมาหมอบอก ให้ กินผลไม้เปรี้ยวๆช่วยด้วย ถ้ากินเปล่าๆเนี่ยมันจะเปรี้ยวมาก เปรี้ยว แซ่บ อร่อยดี เพื่อนๆอย่าลืมไปหามาลองกันนะ ตอนแรกมีเยอะกว่านี้นะทุกคนคือไอก็กินไปมากแล้วเนาะ วันนี้ก็เลยแบบอยากจะมาถ่ายคลิป ทุกคน หน้าตาของลูก เสาวรสก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าหายป่วยแล้วไอก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามนะคะ หรือว่ากด Subscribe นะคะ และอย่าลืมนะคะ กดถูกใจด้วยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ